ครับด้วยวันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะครับ เนื่องจาก วันมาฆบูชา ตรงกับวัน ศุกร์ ซึ่งเป็นวันหยุดราชเป็นวันปฏิบัติราชการ ก็เลยต้อง หยุดชดเชย ให้ในวันนี้นะครับ จะได้โอกาสดี จะมา พัฒนา Cleaning Day จุดทางซอยนี้นะครับ ที่ตั้งชื่อว่าซอยลีลาวดีนี่นะครับ ซอยลีลาวดี สวยงามครับ มูลแมลง ไต่ตอม ดอกไม้ ดูแล้วเพลิดเพลินใจครับ ดอกทองอุไรนะครับ ดูแล้วให้สวยงาม สวยงามตาครับ ซอยนี้ที่ตั้งชื่อว่าซอยลีลาวดี เพราะปลูกต้นลีลาวดีไว้นี่นะครับโอ้สายพันธุ์ดีนะครับนี่ ดอกเขาจะออกสีบานเย็น แดง และเลือสีบานเย็นสวยงามครับ ปลูกไว้นี่นะครับเป็นที่ประดับซอยนะครับ แล้วก็จะได้ มาคลีนนิ่งจุดนี้ เนื่องจากท่านชาวฝรั่งท่านพัฒนา ทำรั้วทำแนวของท่าน ป้องกันสัตว์เลี้ยงของท่านที่ออกมา ป้องกันอันตรายจากพวกสุนัขร้าย เราคุยกับท่านแล้วว่า จะอาสาคลีนนิ่งเดย์ให้นำไปทำปุ๋ย ช่วงนี้ ทางท่านผู้ว่าและหน่วยงานราชการท่านก็ขอความร่วมมือ ห้ามเผา เพื่อลดมลภาวะ PM 2.5 นะครับ เดี๋ยวจะนำไป ทำปุ๋ยที่สวนโน่นนะครับ ได้ประโยชน์ มากกว่าหนึ่งอย่าง ปุ๋ย ทำเป็นปุ๋ยได้นะครับไม่จำเป็นต้องเผานะครับ เดี๋ยวไปทานกาแฟให้เรียบร้อยก่อน แล้วจะนำ เอาไป ทำลายให้ ฟัน เพื่อเป็นปุ๋ย โอเคครับ ประโยชน์เขาเป็นปุ๋ยได้นะครับ นำไปทิ้งให้ท่าน เพราะท่านเป็นชาวต่างชาติ ท่านก็ไม่รู้จะพึ่งใคร เรา ในฐานะเพื่อนบ้าน ก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้ เดี๋ยวนำมาไว้ทางนี้ก่อนนะครับ เพื่อเอามาใช้ประโยชน์ ต่างได้ทำความสะอาด ให้ท่านไปในตัว กันแนวนี้ไว้นะครับ เราไม่เผานะครับ เพื่อลดภาวะ PM 2.5 โอ้ถ้าไอ้ชามันอยู่นี่ มันจะได้งานนั่น นี่มันไม่อยู่ โอเค